สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นการแนะนำ ในการที่เพื่อนๆจะซื้อ แบตเตอรี่ จาก เพจหรือจากเว็บ ไอ้พวก Shopee Lazada นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำว่าเราจะต้องควรซื้อ แบตเตอรี่ยังไงที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย เราจะใส่กับรถของเราได้พอดีนะครับโดยที่แบบ เราสั่งจากเพจพวก Lazada พวก Shopee นะฮะโดยที่แบบเราไม่ต้องมาเสียเวลาสมมติว่าถ้าเราสั่งขนาดผิดนะครับ เราจะต้องแบบต้องส่งกลับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันยุ่งยาก แล้วก็มันเคยเป็นปัญหาของผมนะครับก่อนนี้ ที่ผมแบบรถผมหมดประกันแล้วอีกอย่างนึงคือแบตเตอรี่บิ๊กไบค์แถวอำเภอที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่มีร้านขายนะครับก็เลยจะต้องสั่งมาเองแล้วก็ต้องมาใส่เอง แล้วก็ผมก็คิดว่า จะสั่งมาจากไม่ Shopee ก็ Lazada คราวนี้พอเราจะสั่งเนี่ย มันต้องรู้ขนาดของแบตเตอรี่ครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าInterceptor เนี่ยมันจะมีกล่องที่จะต้องใส่แบตเข้าไปเกิดมันเล็กไปมันก็หลวมถูกไหมครับหรือขนาดที่ใหญ่เกินไป มันก็จะใส่ไปได้ แล้วก็ขนาดแอมป์ วัตต์ของ แบตเตอรี่ที่เราจะสั่ง มันก็ต้องขนาดที่แบบสามารถขับไดสตาร์ทของ Big Bike รุ่นนั้นๆประมาณนั้นได้นะครับคือแบตเตอรี่บางรุ่นก็คือ รถหลายค่ายมันใช้ขนาดเดียวกันได้แต่ว่า มาตรฐานก็คือเราจะต้องรู้ความสูงความกว้างความยาวของแบตเตอรี่ของเรา เดิมๆก่อนที่เราจะสั่งนะครับ มันเคยเป็นปัญหาของผมที่แบบว่าผมจะเปลี่ยนแล้วคราวนี้ ก็ต้องถอดออกมาวัดขนาด ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันเป็นการง่ายสำหรับ เพื่อนๆที่จะสั่งก็คือจะได้รู้ว่า จะต้องดูอะไรบ้างในการที่ว่าจะสั่งแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเองนะครับหรือสั่งมาเพื่อให้ร้านแถวบ้านเปลี่ยนให้แต่เราเป็นคน หาซื้อมาเองนะครับ มาถอดกันแล้วก็จะมาดูกันว่า ขนาดแบตเตอรี่ของ RE Interceptor 650 เนี่ย ขนาดเท่าไหร่นะครับ
When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay.
โอเค ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ สังเกตเห็นไหมนะฮะ แบตเตอรี่มันจะมีหลายขนาด ถ้าเกิดเราสั่งขนาดผิดมาเนี่ย เราจะใส่รถเราไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าวัตต์มันไม่ถึง แอมป์มันไม่ถึงเงี้ย มันก็จะ แรกๆมันอาจจะสตาร์ทได้ แต่มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไร แอมป์มันไม่พอ พอเก่าไปแอมป์ไม่พอปุ๊บมันก็จะใช้ มันก็จะขับไดสตาร์ทไม่ได้ มันก็จะใช้ได้แป๊บเดียวนะฮะ มาดูความสูงต่างกัน อันนี้ของ Royal Enfield นะครับ ความสูงต่างกัน ความหนา เห็นไหม ความหนา ก็ต่างกันกับอันนี้นะฮะ แล้วก็วัตต์อันนี้ 12 โวลต์ 9 แอมป์ เห็นไหม แต่ Royal Enfield ใช้ 12 โวลต์ 12 แอมป์ นะครับ นี่แหละ คือ สาเหตุที่ผมทำคลิปมาให้ดู เพื่อนๆจะได้สั่งจะได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆนะครับว่า จะสั่งขนาดไหนมา เดี๋ยวดูเอาความสูงก่อน อยู่ที่ 14.5 เซน ความสูงนะครับ ความกว้าง 8.5 นะครับ เดี๋ยวความกว้างต้องวัดตรงนี้ ความกว้าง 8.5 ความยาว 15 นะครับ โอเค พอเรารู้ขนาดแบบนี้เราก็สั่ง แบตเตอรี่ พอเราไปเลือกแบตเตอรี่ได้แล้วก็เราก็เลือกความกว้างยาวสูงให้มันเท่ากับขนาดนี้มันก็ จะเอามาใส่ได้นะครับ หรือจะต่างกันแค่มิล2มิลได้นะครับ แต่ เล็กได้นะครับ แต่ความกว้างเนี่ยจะต้องน่าจะ fix ขนาด เพราะว่ามันเป็นช่องสอดเข้าไปแบบนี้ ด้านเนี้ย จะต้องประมาณ 8.5 8.6 ต่างกันมิลนึงไม่เป็นไรนะครับ อยู่ที่ประมาณแล้วแต่แบรนด์ด้วย แต่ถ้าเกิดเรื่องความยาวความกว้างเนี่ยสั้นกว่าได้ แต่อย่าให้ยาวเยอะนะครับ ยาวเยอะมันจะใส่ไม่ได้ แล้วก็ความสูงเหมือนกัน ความสูงก็ต้องแบบ มัน14.5 14.6 14 14.7 เนี่ยน่าได้ แต่ว่าอย่าให้สูงเยอะเกินนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าแต่ละแบรนด์บางทีอะความกว้างความโตความสูงกับความยาวเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ความสูงความยาวเนี่ย ถ้าเล็กกว่าได้ แต่ถ้าเกิดใหญ่กว่าไม่ได้นะครับ มันจะใส่แล้วมันจะติด ช่องมันจะมีแค่นี้ ช่องเวลาช่องเสียบหม้อแบตมันจะมีแค่นี้นะครับ ก็ บวกลบไม่เกิน 2 มิล แต่เล็กได้ แต่มันจะหลวมหน่อย แต่ โตห้ามโตกว่ามากนะครับ โอเคครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะสำหรับแบตตัวนี้นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 12 แอมป์ ความกว้าง 8.5 เซนนะครับ ความกว้างคือด้านนี้ 8.5 เซน ความยาว จากนี่มาถึงนี่นะฮะ 15 เซนติเมตร แล้วก็ความสูงก็คือจากพื้นถึงข้างบนเนี่ย 14.5 นะครับ ก็ เมื่อรู้ขนาดนี้เราก็ไปสั่งใน Lazada ใน Shopee ได้ที่เขาขายนะครับ เผื่อแถวเพื่อนซื้อสั่งมา service เอง ร้านแถวบ้านไม่มีขาย เราก็ต้องสั่งมานะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ทำให้เพื่อนๆเลือกแบตเตอรี่ที่มันเหมาะกับ Interceptor 650 นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวมี เทคนิคอะไรใหม่ๆ ที่มันง่ายๆ ที่ผมทำแล้ว เพื่อนเอาไปใช้ได้แล้วมันง่ายๆต่อเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ วิธีการเลือกแบตเตอรี่ Interceptor 650 นะครับ ได้